มือนี้ตัวกับผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นตัวกับผมเองนะครับพร้อมทั้งท่านสจสุดใจก็ได้รับการประสานงานจากท่านนายกสุนทรจำปางามพร้อมทั้งคณะเทศบาล นะครับบอกว่าพี่น้องประสบกับภาวะภัยหนาวเมื่อนี้ก็มีผ้าห่มมาแจกสี่ร้อยผืนนะครับตามที่ร้องขอมาครับในโอกาสที่ ปีใหม่เขาผ่านไปบ่ฮัดโดนก็ขอนะครับกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ โดยมีมีองค์พระธาตุขามแก่นนะครับ จงดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวตำบลหนองตูม นะครับทุกคนที่นั่งอยู่นี่และอยู่ทั้งบ้านจงประสบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการขออายุร่มเย็นเป็นสุขนะครับร่ำร่ำรวยรวยรวยสุขภาพรวยเงินทองแต่บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วก็ขอทำพิธีมอบผ้าห่มของเทศบาลตำบลหนองตูมณบัดนี้ครับสวัสดีครับ